ถ้าตามกำหนดก็ อีก สิบวันครับ สิบวัน สิบเอ็ดวัน ก็จะได้ ตัดดอกขายกันแล้ว อันนี้คือ คร่าวๆนะครับ หรือลักษณะทั่วไป ของคนที่ทำดาว ก็จะประมาณนี้ สี่สิบห้าวันครับ แต่ว่าความเป็นจริงจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูกัน อาจจะ ก่อนสักห้าวัน หรือว่าหลังห้าวัน สิบวัน อันนั้นก็ว่ากันไป แล้วแต่สถานการณ์นะครับ แต่ตอนนี้ดูจาก ช่อดอกแล้วก็ดอกที่กำลังออกมาก็ น่าจะประมาณนั้นครับ แต่ล็อตแรกก็อาจจะไม่ได้เยอะครับมีดแรก ดูลักษณะดอก ไม่ค่อย สวยเท่าไหร่นะครับ ดูตามช่อดอกที่ออกมานี่ก็คือ ก็ดูที่ใบด้วยเนาะ นี่ครับ โครงสร้างต่างๆนะครับ ใบปุ๋ย อากาศหรืออะไร มันลงตัวไหม นั่นมากกว่า แต่ดูลักษณะดอกครับ ดอกที่ มันจะมี ถ้าช่อดอกขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันต้องตรงครับ มีลักษณะตรงๆ เนี่ย ขึ้นมาตรงๆอย่างนี้ที่สวย แต่ถ้ามีลักษณะขึ้นมาแล้วก็ บิดเบี้ยวงอหรือไม่ตรงอย่างเนี้ยก็จะไม่สวยเท่าไหร่ครับ จะเริ่มผิดเพี้ยนไป ดูตามเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็คือ นี่ครับ ดูดอก ช่อดอก อันนี้จะไม่ตรงแล้วครับ ทำให้โครงสร้างต่างๆมันออกมาไม่สวยแล้วครับ ไม่สวย ดูได้มีเยอะนะครับ อันนี้ก็เนื่องมาจากหลายสาเหตุแล้วครับ อากาศที่ร้อนมากด้วย ปุ๋ยด้วย น้ำด้วย ทุกอย่างแหละครับบวกกัน หรือแมลงหรือ เมื่อคืนไม่ได้ลงมานะครับ ไม่ได้ลงมาฉีดยาไล่เขาเลย เพราะว่า มันมีฝนพรำๆลงมานิดหน่อย แต่ดูตาม ด้วยสายตาผม ก็ไม่น่าจะ มีเยอะนะครับเมื่อคืน อาจจะมีบ้างแต่อาจจะไม่เยอะหรอก มีช่อดอกขึ้นมาแล้วครับ นี่ นี่ครับขึ้นมาแล้วมันจะโค้งๆอย่างนี้ไม่สวย ไม่สวย ขึ้นมาแล้วก็ ส่วนมากจะไม่สวยแล้วครับ นี่ดูลักษณะ นี่คือเช้าเช้าวันที่ สามสิบสี่นะครับของแปลงสาธิตเรา ดูสิครับเปอร์เซ็นต์ที่ออกมาเนี่ย ไม่ค่อยดีนะครับ อย่างช่อดอกนี้ก็ไม่สวยเลย นะครับ ออกมาอยู่ ไม่รู้ว่า ต่อไปก็คือหลังจากแมงจีนูนก็คือ หนอนแล้วครับ ถ้าเริ่มออกนี่ครับมีช่อดอกขึ้นมาลักษณะเนี้ย ผีเสื้อเขาก็จะมาไข่วางไข่ใส่เลยเริ่มตั้งแต่ตอนนี้แล้วครับ หรือบางครั้งก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไป นะครับมี แมลงตัวเล็กๆ นี่ครับเป็นช่องเป็นรูอย่างเงี้ย เขาก็จะมาวางไข่ใส่เลย หนอนผีเสื้อพวกอะไร ฉะนั้นต้องลงมือ วางยาแล้วครับ ฉีดยากันเขาไว้ เราดูลักษณะดอกไม่สวยหรอก ลักษณะช่อดอกเรา ไม่สวยเลย ไม่สวยเลย นะครับ แต่ยังก็ไม่ยังไม่แน่ละครับ ถึงแม้ล็อตแรกนี้ออกมาอย่างเนี้ย ไม่สวยเท่าไหร่แต่ถ้าเราบำต่อไปคือการบำรุงดูแลนะครับ ถ้าบำรุงดูแลรักษาเขาได้ก็ อาจจะกลับมาสวย มีแรกๆนี่ อาจจะไม่ได้ดอกแก่นะครับ แต่สามสี่ไปนี่ก็ ส่วนมากก็เป็นสี่กับห้าแล้วครับได้ได้เป็นมีดที่เก็บได้จำนวนดอกเยอะที่สุด นะครับเริ่ม เป็นลักษณะ ชัดเจนเลยว่า ดอกออกมาอย่างนี้ หัวแถวนะครับ หัวแถวหัวร่องก็เริ่มแล้วครับ เริ่มมีช่อดอกกันเยอะแล้ว อีกสิบวันก็จะคงจะเหลืองอร่ามแล้วครับ ร่องสุดท้ายนี่ครับนับมาเลย มีทั้งหมดแปดร่องนะครับ แต่สองร่องแรกเนี่ย สองแถวแรกนี้ก็จะ เป็นสี ดิฟโกลครับ เป็นสีส้ม เหลืองทอง ก็จะมีลุ้นแถวนี้นะครับ แถวที่สองนี่แหละ ได้อยู่สวยอยู่ แต่แถวแรกไม่สวยนะครับ ไม่สวย แต่ก็ยังไม่แน่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ถ้าได้ปุ๋ยถ้าได้อะไรเขาก็ อาจจะขึ้นมาสวยก็ได้ครับ แต่ปลายปลายนู่น ไม่สวยครับ ตรงนี้ไม่สวยแต่ก็ยังไม่แน่ ยังมีลุ้นขึ้นมา เก็บได้อยู่นะครับ เก็บได้อยู่ ใส่ปุ๋ยแต่งอะไรไปนิดหน่อย อาจจะเก็บได้เหมือนกัน แต่ตรงนี้ก็คงจะไม่สวยเลยครับ แต่ถ้าใช้เวลาสักเดือนหนึ่งก็อาจจะขึ้นมาพอเก็บได้บ้าง นี่ตรงนี้ละ ตรงนี้ปลายปลายแล้วก็ร่อง ที่ให้น้ำเนี่ย ไม่สวยเลย แล้วก็จะมีแถวที่สามนะ ตรงนี้ไม่ค่อยสวย นอกนั้นก็ พอว่ากันได้ครับ พอว่ากันได้ นี่ครับถึงแม้จะต้นเล็กๆอย่างนี้ แต่เมื่อถึงเวลาเขาก็ออกดอกแล้ว มีช่อดอกขึ้นมาเห็นแล้ว นับไปอีกสิบวันครับ น่าจะเป็นสี เหลืองให้เห็นกัน ดูว่าเขาจะ สวยแค่ไหน ผลผลิต ครั้งแรกเป็นอย่างไรครับ แต่ดูจาก ตามสายตานี้ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ถ้าสีก็ให้ประมาณสักสอง ไม่ถือว่าสวยครับ แต่ก็จะเก็บได้บ้างแหละ สองพันต้นเนาะมาดูกันครับว่าการที่เรา ปลูกทีอย่างเนี้ยปลูกชิดกันอย่างเนี้ย ใกล้ขนาดเนี้ย ดอกเขาจะเป็นยังไง นี่คืออย่างแรกที่เราเพิ่งทำนะครับ ชิดกันขนาดนี้ ปุ๋ยเขาจะพอไหมซึ่งเราก็ไม่ค่อยจะมีให้เขาอยู่มากเท่าไหร่แล้ว แล้วก็เขาจะได้ขนาดไหนนี่ครับเริ่มมาแล้ว เริ่มมาให้เห็น เชื้อราพวก ถ้ามีฝนถ้ามีดินแฉะแล้วก็ตัว สำคัญที่สุดก็คือระบบที่เรากำลังทำก็คือนะครับ ในแปลงของเราจะมีหญ้าเนี่ย เชื้อโรคนะครับเชื้อรา อาจจะเยอะอยู่นะครับ ที่มองเห็นเยอะๆนี่ก็คือต้นมัน ชิดติดกันนะครับ ก็เลยทำให้ดูมันดอกมันดก ที่จริงไม่ใช่นะครับ ก็ไม่เท่าไหร่ แต่พอมันชิดกันก็เลยทำให้เห็นดอกเยอะ ดูซิว่าปุ๋ยของเราจะ เพียงพอไหม กับพวกเขา ยังไม่ได้ลงปุ๋ยที่เป็น ถุงเป็นอะไรเป็นทางการนะครับ ที่ซื้อมาจากร้านค้าจาก อะไรยังไม่มีเลยนะครับ เป็น ปุ๋ยชีมกอง แล้วก็เป็นขี้เถ้า จากอ้อยนั่นแหละครับ แล้วก็มีน้ำหมัก แค่นั้น ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรที่แม้แต่ปุ๋ยหมักนะครับ ทุกครั้งที่เราทำก็จะมี หมักปุ๋ยไว้ครับ ไว้ใส่ แต่ครั้งนี้ก็ไม่ได้ใส่ก็มีแถวสุดท้ายนู่นนะครับ ที่ได้ใส่ นอกนั้นก็ไม่มีเลย แต่ดูจากสถานการณ์ก็อาศัย พื้นที่นะครับ ตรงนี้ นี่ครับแถวนี้แถวหนึ่งกับแถวสองเนี่ย ก็ไม่สวยนะครับ ครั้งที่แล้ว แต่ถ้า อยู่ตรงที่เขาสวยๆ ตรงนั้นก็ปลูกทีไรก็ได้ทุกทีนะครับ ก็สวย อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะพื้นที่หรืออะไรหรือเปล่า หรือว่ามันอยู่ใกล้เราเราได้ดูแลเขาตลอด นี่ครับคือสถานการณ์ล่าสุด ของแปลงสาธิตของเราครับ เริ่ม จะมีช่อดอกโผล่มาเห็นแล้วครับ เช้าเช้า ของวันที่ สามสิบสี่แล้วครับ นับตั้งแต่ลงปลูกมา นี่ครับแถวที่สองอันนี้ จะเป็นสี ส้มแล้วครับ เป็นสีส้ม ถ้าแมงกินูนลงมาก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ถ้าไม่มีฝน ก็ต้องลุ้นว่า จะโดนยำขนาดไหน ดูกันนะครับ แต่สำหรับเช้าวันนี้ก็ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ